แล้วก็ไปเอาสังกะสีเลย คือว่าสิแหละ
โอ้
ลงมาได้เบิด
หาคลิปที่แรกนะ
เลย
ที่ว่า ขอความช่วยเหลือไปทางไปนำไทยทางสายบุญเฮานะ
เลย
ผู้ค้าวังผู้ค้าเว้าใส่บ่เตียงคือผู้ค้าวังแต่ว่าจะให้เพิ่นตัดหลังคาแล้วกระตุกตัวเก่าอันให้ซื่อได้
อืม
บูรณะ ความหวังแค่นั้นเองบ่คาดคิดว่าสิมาปานนี้
เลยงานสบุญ โดยโดย แล้วนี่มาได้ถึงเห็นแล้วก็
มาแต่เช้าเทมื้อนี้เนาะ
ไออาจแปลก
<laughs>
แปลกเลยอ่ะ
แปลกเห็นมาแต่เช้าแปลกเลยบ่
แปลกเลย
บ่แล้วที่เท่าที่ติดตามมานี่ก็จะว่าติดตามมา4 ปีแล้ว
เนาะ
บ่เห็นปานนี้
เนาะ กับทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เบิดสุสุสุคนพ่อพี่น้องเอ้ยกะยินดีต้อนรับซ่อง สาวบุญ บ้านนาอีกแล้วเนาะ มาพบพ่อได้มานี่กะ ทางเพื่อนของไอ้อาเนาะก็ เจ้าเอาบล็อกมาส่งเป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ย ขนมาในเมื่อวานนี่เลยอันนี้เนาะ แบบรุ่นสายจวด ทั้งบล็อกทั้งเสาทั้งแห่ทั้งทราย โถ รถคู่ชีวิตเราสิพาไปตั้งไหนเด้นี่ โอ้เสาหน้า15เก้าต้น ดูว่าคนมาเมื่อวานนี่เรียบร้อยเนาะไวดี เจ้าเฮ็ด บัดนี่บ่4 ล้านที่บ่เสียงเพิ่นเว้านี่ทั้งเสาทั้งบล็อกทั้งแห่ทั้งทรายนี่บ่ อ๋อ โอ้เนาะโห ทางสร้าง อ่ะเดี๋ยวของฝากให้เราก่อน ขึ้นสร้างมาสองคนเบ้าบ่นี่ <laughs> สร้างบุญสร้างคำ อ๋อโต มาแต่เช้าแต่เช้าเลยดี อ่ะเนาะเอาน้ำเย็นๆไปฝากสร้างก่อน โอ้ยเป็นกา ปึงยามก็ซ่อนให้เลยเนาะ โอ้ อ่าเนาะข้าคือยันวัดเดียงเนาะ
แบบลุยขี้ตมคักปานหยังแน่เนาะ
วางคักปัญญังเลยนี่
เออ
ที่ข่าวว่าช่าง
กินแล้ว
ช่างกินแล้วเหรอ เอาพี่ได้ท่านกินข้าวแล้วบอกแม่ เฮ็ดยังไง สบายดีเด้อเนาะอ่ะน้ำก้อนกับเป๊ปซี่อันนี้ละไปฝากสร้างเพิ่น เป็นยังคือหนาง่อยๆเมื่อย
เมื่อย
โอ้แดดเนาะ
แม่น
แดดฮ้อน
ได้เด้อ
โดย
ของฝากของต่อนะ
ใส่กระติกไว้เพราะเซรั่มเย็นให้สร้างคนกินเนาะ
แม่น
อ่ะให้นี่เดี๋ยว
กำลังให้เขาไปซื้อให้
หมูก้อนนะ โอ้อ่ะให้เจ้าขึ้นให้ทั้งสร้างพุทธ ไอ้อาจกินได้บ่คาราบาว
ได้บ่เนี่ยฮะ
ยักษ์มันดิ
บ่
อ๋อบันได แบบนั้น
เออลองเบิ่งขาเงาอยู่เจ้านะ <laughs> ไอ้อาจกินได้บ่เอ็มร้อยอันคาราบาวนี่
ได้อยู่บ่คาราบาว
บ่ค่ะได้หลาย
โอ้โดยสบายดี กินบ่ได้เนาะ
นี่คือว่ากินบ่ได้
กินแล้วมันรู้สึกว่ามันสั่นแฮง
แต่ว่ากินเคยกินอยู่
เคยกิน
โอ้รู้สึกว่ามันสั่นแล้วบ่กินบาดนี้เนาะ โอ้
แบบสามขั้นฮอดเลย เดี๋ยวอยู่ข้างเนาะ
สามขันฮอดเลย
เอา เอา
ได้หอยไว้แล้วเพิ่น มีใช่มาเพิ่มอยู่ป่ะ
มาอยู่
เออแล้วก็หอยไว้หน้าไว้กระถางนะมาตรงนี้เลย
เอานั่งกัน
ครับถ่ายมาเลยมือหนึ่ง
เอาไทยมา
เอาน้องห่านมา
โอ้ล้างห่านมา
ไปอยู่เด้อไป
แล้วก็ไปเอาสังกะสีเลยคือว่าสิแหละ
โอ้ เอาวางมุมสูงดูบ่ตรงนี้
มื้อนี้ก็เฮ็ดสินั่นแหละเนาะ
เลย
เฮ็ดสิเป็น
วางมุมสูงวางมุมสูงเลย
กันได้บ่
เบิ่งเลยได้อาจจะพี่ ข้าวลอย
กินแล้วสมุนกินแล้วบ่
น้อยกินแล้วกินเผือรากินดิ โบเวนมาถูกได้เนาะ
โอ้ ปิดตูบ
เพื่อนดังหนึ่ง
เพื่อน
จับเงิน
เพื่อน
พี่ใส่ครับพี่ก่อน
แม่น เออมันตัวที่เดียวที่คนนี้ก็จะตั้งไว้เพื่ออนาคตนะ ก็แต่ว่าการอยู่ดีกันอยู่ก่อน แม่น
บ่ย่านแล้วบัดนี้พายุยังล่มมาเนาะ
ไม้ก็คักแล้วบัดนี้นะ ไม้แป้นก็ยังดีเลยเนาะ
แม่น พอดีพอเลยมันแป้น บ่พอเลยเนาะ
บ่พอมี
ยังอีก ยังอีกหน่อยหนึ่ง
น้ำแดงเนาะ ชาเนาะ
โอ้ พากันเมาคักปานหยังแน่เนาะ
เมื่อวานนี้เลยบ่เนี่ย
แม่น
เออ
ช่วงอัน 2 โมงปลายแล้ว
โอ้
จักว่า เข้าบ้านถึงจะออกมานะ
เออ นั่นแหละ
นึกว่าช่างบ่ได้มาได้วานนี่เนาะ คือว่าจน
เพิ่นเอามาได้
เพราะว่าทีมงานเนาะก็ไปอันขึ้นบ้านใหม่เพิ่นเบิด เออ เข้ามาพื้นพี่แล้วบัดนี้ มื้อนี้ก็คือสิได้มุงเลยมั้งนี่บ่ เนาะ แม่น ช่างวัยรุ่น นี่ช่างวัยรุ่นเนาะ
เอา จะคิดบ่ ลงมาในเบิด
กล้าขึ้นอยู่อะเนี่ย
<laughs> สามขั้น สามขั้นนี่ฮอดเลยว่าอยู่
อะไรช่าง
เพิ่นชั่วคราว
มันยังเห็นสีส้มบ่เนี่ย
วันอังคาร
วันอังคาร
ม่วง
อังคารปกติใส่สีม่วงบ่
เสือโรงงานที่ผู้ขายเห็นก็คือเป็น
เสือคล้ายๆเสือนาเฮาเห็นอยู่ห้านเนาะร้านอาหารนะสีส้มแบบนี้แหละ
ห้าน ร้านอาหาร ร้านอาหาร
เดียวกันเลย
ร้านอาหารครัวลุงยา
แม่
สบายดีเด้อ
เลย
โอ้ยขอโทษนะอ้ายเด้อ
เด้อผู้ใหญ่ใจบุญ
เดี๋ยวเขาสิเอาทางนี้ออกมานอกวันนี้
โดย
ทางหาที่มาสองคนเดี๋ยวที่เรือมาดังเพิ่นจะเอาล่างล้านมานำล่างอันพวกเล็กเพิ่นน่ะ
แม่น
ล่างขึ้นโต๊ะเนี่ยมันจะง่าย
มันจะง่าย ระวังได้ไหมเฮ้ย
กาถึงอยู่ว่า
กล้าอยู่วะมาเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้มา
อีแล้วป้อนขึ้นอีกก็ได้ เอ้ย
เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปยันว่า
เออ <laughs> จังหน่อยก็ใจสองขันใครอยู่เนาะ สองก็เป็นห้านะ
ตามกัน ฮอดนั่นเลยน่ะ
ตามขันฮอดปุ๊บเลย โยสร้างเราบ่มีขันไดแล้วยังแขนขึ้นเลย เนี่ยเราบอกว่า สิลองขึ้นไปบงอยู่ดอกแต่บ่กล้าแล้วมันไดได้แล้ว <laughs> หน่อยเนาะ พอได้นั่งแย่งยิ้มไม่ได้อายแล้วก็
โดย
แม่นแหละ
นั่งอยู่ที่แรกสบุญดีใจ
เลย
ภูมิใจแล้วได้สนิทภูมิใจแล้วสบุญเลย
ภูมิใจแล้วบ่
บุญคุณหลายๆแหละ
เดี๋ยวนี้อันเสาก็เทิบออกไปอีกเนาะ
โดย
นั่นนี่นะ
พี่ต้องเฮ็ดอยู่ฟังพี่กับเธอบ่เอาเฮ็ดไปทางหน้า เฮ็ดข้างพี่ เพราะว่าเฮาสิ มันหันมองหนึ่งเข้าข้างน้ำเด้ แต่พอดีแล้วเฮ็ดนี่แล้วจังมั่งตัวเก่าเรามาไว้เฮ็ด
แม่น
โอ้บ่ได้เอาหน้ากระเบื้องบ่มุงนะเอาสังกะสีบ่
เพียงผลว่าเอาโรซิ่ง
เอาลูซิ่งโอ้แม่ลูซิ่งเลยคักแล้วฉันเนาะ
เอารถซิ่งโอ้ เนาะ
เห็นเพิ่นว่านะ
อ้าว
เพิ่นว่าแต่ก็คือ ได้ยินเพิ่นว่าเมื่อวานนี้เพิ่นว่าเอาแคนาโรซิ่งเลย
แต่กระเบื้องนี่เก็บไว้ก่อน
มันจังนา สังกะสีมันบางเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
บางแห้ง
บาง จับแบบนั่นนิดนึงก็ขาดแหละ
เราก็ขึ้นไปเหยียบนี่ เจอสร้างบุญขึ้นไปสร้างคำหนึ่งนี่ห่วยบุ่มบ่เลยสังกะสี
น้ำหนักไอ้ นั่นแน่จักหน่อย
สร้างคำผู้นั้นได้เป็นสร้างคำนี่ได้
<laughs>
ไม่มั่นใจบ่ สังกะสีแล้วบ่มั่นใจ
โอ้ไม้นี่โอ้คักได้ไม้เนาะ
คักแล้วในของมาไอ้วัดเนื้อแต่เสา
ไม้แน่นหนาไว้เลย
เป็นกบเนี่ยให้
เสานี่ก็เฮามันกบมาได้เด้มันก็นั่นอยู่
แก่นี่ดีเลยเนาะ
แม่น
โอ้นี่ แบบว่า เมื่อยบ่อ้ายแบบว่ามันชันแบบบ่หยุดบ่หย่อนนี่
ก็บ่เมื่อยเด้สมมุติเพราะว่าเฮาบ่ได้สั่นเอาดิมันเป็นธรรมชาติของมัน
โอ้ แบบมัน
ไปตามมันนั่นเนาะ
กระตุกเองเนาะสิ่งกระตุกเอง
แม่น
โดย
ถ้าเขาก็ยาวสั้นเองสิมันก็เมื่อยแหล้ว
โดย
คันเฮาเฮ็ดเอามันเมื่อยแท้อันนี้มันเป็นธรรมชาติของมัน
โดย
แม่น
แบบขอโทษนะอ้ายเฮาจับสิแบบสั่น
เบิ่งเส้นเบิ่งเส้น
เส้นแม่น เดี๋ยวว่าจับสินะไปคนแบบ
กระตุกมา
ตุกเส้นกระตุก
แต่เส้นกระตุกมาตั้งแต่นั้นพอ
ถ้าอ้ายแล้วบอกว่าถ้าตื่นเต้นดีใจหลายหันยิ่งกระตุกแฮง
แห้งแห้งแห้งสั่นแห้ง
อันนี้แสดงว่าดีใจแฮงบ่
โดย เอื้อยเพิ่นเอื้อยผู้เพิ่น เอื้อยพรทิพย์ผู้ใหญ่ใจดีผู้เพิ่นอยากพูดกับผู้ฝากยามาให้กินนะเพิ่นก็โทรมาเมื่อวานนี้เพิ่นว่า ได้เบิ่งในคลิปแล้วนะ อาจสั่นแฮงนะเพิ่นว่า
แม่น
เพราะว่ามันตื่นเต้นเพิ่นว่า
อืม
โดย
มีผู้คนเข้ามา มากหน้าหลายตาและแฮงสั่น
อืม
เพิ่นก็เลยให้เพิ่มยาเข้าไปอีกคืออย่างเงี้ย กิน3เวลาบัดนี้
เมื่อกี้กินจะเวลาใช่
อืม
กินเช้ากับแลง
วันนี้กินสามเลย
สอง
มื้อนี้นับตั้งแต่มื้อนี้ไปเพิ่มมื้อเที่ยงเข้ามาอีก
เป็นสามเวลาบัดนี้
เป็นยาแคปซูลบ่ยาเม็ดบ่
เป็นยาเม็ด หักแบ่งครึ่ง กินตกมื้อละ
ยานั่นนะยาที่เราเคยซื้อไปให้เอื้อมันตากินนะ ยาระคายเส้นน้ำดำๆนะ ขวดหนึ่งมันพันปลายนั่นนะแต่ว่าทางผู้ใหญ่ซอยเพิ่นเนาะตอนนั้นนะเอื้อเรากินนะเราก็
แม่น กินแล้วก็
แบบลอยแบบว่าเคยจะกำยังบ่ได้นะอ้าย
เรา เราน่ะย่างบ่ได้เลยน่ะเอ้ยบันตานะ
แม่นเรายังบ่ได้นะเอื้อยมันตานะอ้ายเราก็เคยสิฮู้ติดตามเนาะที่อยู่บ้านปานามเลยอ้าย
โดย
โดยถ้าเราได้กินยาตัวนั้นหันเรา
เราน่ะสิไข้
ไข้แล้วก็ย่างแบบประคองเจ้าของไปคอยนกกระเทือกระทาไปได้เข้าห้องน้ำ
ย่างได้ แม่นเข้าห้องน้ำห้องในประคองเขาเองได้นะ
แต่ว่าขาดยาตัวนั้นกินเนี่ยบ่ไปบ่ได้เลย แต่ว่ามันก็สูงเนาะ
แม่น
ขวดหนึ่งพันปลายแต่เดี๋ยวนี้บูฮูพันเท่าไหร่ตะกี้หัน1,100ตัวนั้นนะแต่ก็ยาแบบ ยาดำตัวหน้าที่มากินแบบเกี่ยวกับบรรดากับดีกับเพาะตัวนั้นก็คลายเส้นตัวนั้นก็ดีอยู่ได้ แต่เขาพยายามอย่าตื่นเต้นนะไอ้
<laughs>
<laughs>
ยังอยากอยู่ซื่อๆแล้วสมบุญเลยแต่ว่ามัน ความดีใจเนาะบ่บุญเนาะ
แม่นดีใจกันนั่นเนาะ
โดย
ความดีใจอะมันแบบว่ามันทำให้คนเฮา จนเว้ายังบ่ออกเลยผู้ข้านะ เวลาตั้งใจเว้าอีหยังมาแล้วเว้าไปได้ครึ่งหนึงแล้วมันตันอยู่ในโลด
เลย
อืม
มันตับตึกเข้ามาในใจแล้วมันเว้าบ่ออก ความภาคภูมิใจอะนะ
เลย แบบภูมิใจแบบเฮาบ่คิดว่าเฮาสิมี
โดย
ได้ส่ำนี้เนาะ
อืม
ผู้ข้าคิดที่แรกอะนะ
เลย
ที่ว่า ขอความช่วยเหลือไปทางไปนำไฟทางสายบุญเฮาอะนะ
เลย
ผู้ข้าหวังผู้ข้าเว้าใส่บ่เตียงซื่อๆนี่ว่าผู้ข้าหวังแต่ว่าอยากให้เพิ่นตัดหลังคานะกระตุกตัวเก่าอันให้ซื่อๆได้
อื
บูรณะ
ม
ความหวังแค่นั้นเอง
เลย
บ่คิดว่ามันสิมาถึงปานนี้นะ
อืม
จะได้ดินเป็นของตัวเองได้เงินเป็นของตัวเอง
อืม
ผู้ข้าบ่ได้คิดถึงปานนี้ผู้ข้าคิดแค่ว่าได้หลังคาพอคุมหัวให้พ้น
พอพ้นบ่
พ้นหัวใส่
ถือก็พอเนาะ
แค่หวังให้เพิ่นซ่อมให้เท่านั้นซื่อๆ
อืม
แต่ว่าบ่เตียงเพิ่นก็ถามว่าแล้วอ้ายอยากได้หยังว่าซั่น ผู้ข้าก็เลยว่าถ้าผู้ข้าขอได้ผู้ข้า อยากมีดินจักตอนหนึ่งพอได้สุขหัวนอน
เลย
ในเมื่อบ่เตียงเพิ่นถามแบบนั้นนะ
อืม
แต่ความหวังแล้วที่ย่อมือใส่หัวขอความช่วยเหลือจากสายบุญทางทานน่ะคือหวังที่ได้หลังคาแค่นั้นเองตัดหลังคากระตุกตัวเก่าอันไหน
โดยโดย
เท่านั้น
แบบปรับปรุงหลังคามันดีกว่าเก่าซะเนาะตอน
โดย
แม่น
นั้นเนาะ ตอนที่ขอความช่วยเหลือในทีมงานใส่บุญ
บ่คาดคิดว่าสิมาปานนี้
โดย แล้ววันนี้มาได้ถึงดินแล้วก็ เรือนซาน
มีเฮือนชานบ้านแป้นพร้อมได้
ก็ดีมุกดีใจเนาะ
ได้น้ำดีใจ โดย
โอ้ ปกติเราแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่ขนาดเฮานี่ก็ เคยเป็นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเคยเป็นแล้วที่คิดว่าบ่ไล่คิดว่าสิบ่ไล่ก็ไล่น้ำหมู่หั้นนะเนาะ ก็
แม่น
มันก็ตื่นเต้นนะดีใจได้พ่อพี่น้องเอ้ยแบบเบ้าบ่ออกแล้วก็แบบ มีแต่น้ำตาเลยอยากออกนำ
ตั้งใจ ตั้งใจว่าสิเว้าให้มันสุดให้มันสุดใจนะเว้าไปได้ครึ่งหนึ่งเลยมันแค้นแล้วนะ
แต่บ่สุด
มันแค้นมันภูมิใจเว้าบ่ออก
เลย
มันก็คือกักๆอะไรครับ
ว่าไงว่ากินข้าวอะนะเนาะกินข้าวแบบแน่น
โดย
ท้องเลยแบบมันแน่นจุก
คาจะรอนะเนาะ
ข้าจะรอแบบคือแค้นเข่าอะไรเนาะ
โดย มันเว้าไปต่อบ่ได้เลยนะ
เลย แล้ว เคย คู่มาแล้วก็นั่น
บ่แม่นว่าแค้นแบบว่าเสียใจแต่มันภูมิใจอะนะมันภูมิใจ
อื
ดีใจ
โดยมันเว้าบ่ออก
ม
เลย ก็รู้สึกว่าอันก็ ดีใจนำเฮากันเนาะ
โดย
แม่น
ก็แม่นความเราได้จากที่เราอยู่ตอนนี้เนาะแบบปุ๊บปั๊บมาบัดเดียว
ก็ได้3 มื้อ
ไหลลงเลยเนาะ
ไหลลงเลยสั่ง
สั่งวัยรุ่นแบบนี้นะเว้ย
อืม สั่งคำ
สั่งจวด
สั่งคำนั่นก็โสด สั่งคำนั่นก็โสด แต่ว่า
สั่งอ่างกระโชด
สั่งอ้างก็โสดบ่โสดแต่ว่าบุญ
อันนี้กระโชดน้ำเขาจะเป็นยัง โอ้โชดด้วยกันแล้วว่าไอ้สั่งเลย
ลูกสองมาได้ฮะ
โชดแต่ตอนมานี่นะเนาะ
เออ
เออ บัดเมื่อก็บ่โสดแล้วล่ะว่ะ
อย่าบอกไรเมียเบิ่งคลิปแห้งเนาะ
โอ้เมียเบิ่งคลิปนี่แฮงแน่เนาะ
เมียบิดหูหันหัวเนาะ แห้งนะเจ้า หาไม้บ่หาไม้มาใส่บ่
แม่น
แล้วอ้ายเอ้ยดีใจนำนะเฮากะได้เข้ามาเยี่ยมมายามเนาะ
โดย โดย โอ้ขอบใจเด้อสบุญเด้อที่มาเยี่ยมมา
แม่น
โดย
ยามบ่ทิ่มบ่ปะเด้อสบุญเด้อ
โดย
ยังห่างยังไกลยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อสบุญเด้
โด
อ
ยเนาะ โอ้ทั้ง บ่เตียงก็มาแล้ว
มันเตียงมาแล้วพุ่น บ่เตียงคือมาแต่เช้าแท้มื้อนี้เนาะ
ไอ้อาจแปลก แปลกเลยอ่ะ
<laughs> แปลกเห็นมาแต่เช้าแปลกเลยบ่
เออ แปลกเลย
บ่แล้วที่เท่าที่ติดตามมานี่ก็จะว่าติดตามมา4 ปีเด้
เนาะ
บ่เฮ็ดปานนี้
ถ้าอ้ายที่ตามมาแท้ๆนี่ใครเริ่มเพจ YouTube ก่อนในทีมงาน
ที่ผู้หาติดตามคนแรกเลยเอาซี่ซะ เพราะผู้หาติดตามบ่เตียงก่อน
เออ
เคสแม่น้องหลาน้อย
อันแม่น้องอมบิมบ่
แม่น้องละอันสาวหลาน้อย
สาวหลาน้อยเนาะ
หลาน้อย
น้อยแม่
แม่น้องอมบิมเนาะ
โดย
หน่อย
โอ
อัน้ เอื้อยเป็นหยังก่อนที่ว่าอัน คลอดลูกแล้วตายนะ
ขอลูกนะเสีย
คลอด ลูกเลยเสีย
พี่จ้อยบ่เป็นหยังก่อน
เอเตียว
เจ้าเป็นแล้ว
แต๋วแต๋วแม่นยายแต๋วยายแต๋ว
เอเตียว แม่เอเตียว
อันเอาไปฟังทางวงหั่นนะ
แม่นแม่นยายแต๋ว
โดย เอเตียวเนาะ เดี๋ยวบอกเขาลูกมาเลเซียโอ้ติดตามมาแต่เฮิงดีสันนี่เนาะ
แม่น
ตามมาเรื่อยๆก็เบาจันตามมาสาวบุญตามมาไล่มาเรื่อยๆนะ
โอ้
เนาะ แต่ที่ในหมู่บ้านเขานี่แบบในทีมงานสายบุญนี่บ่เตียงคนที่หนึ่งเนาะ
แม่น
แต่กับบ่ยาวคนที่สองเฮาเป็นคนที่สาม
คนที่สาม
ที่สี่ไผเกาะ
ที่สี่บ่จัน
บ่จันบ่
แม่น
ที่ห้าบ่เสียงบ่
บ่ที่ห้าบ่เสียง
เนาะที่เราจำได้เลย
แล้วก็หกบ่บุญ
หกบ่บุญมันป่า
แม่น
ติดตามทีแรกหรือติดตามบ่เตียงเลยก่อน
โอ้
เนาะ
เริ่มจากคลิปนั่นแหละ
แต่คือสิฮู้ว่าในทีมงานนี่ไผเป็นพี่น้องไผเป็นอะไรเนาะ
สงสาร ฮู้ มันเป็นป้า
โอ้ <laughs> เราติดตามมาหลายแล้ว
ครับติดตามคักติดตามคักปานนั้นก็สิ
แม่น บ่ฮู้เลยแบบว่าสิเว้ารับหลังไผก็บ่ได้เลยนะบัดนี้นะบ่ฮู้ว่าไผเป็นไผเป็นพี่น้องไผอีกนะเนาะ
ฮู้แหละ แม่น
โดย
แม่น
โอ้ย สั่นเผยพี่น้องเลย ก็ดีใจเนาะไอ้แล้วก็ติดตามมาแดดก็เริ่มส่องหน้าข่อยมาแล้ว
แม่น
เวลาเลิก
ตอนนี้
เวียกมานี่ นั่งเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่เปิดฟ้าไว้ ฟังไว้ ฮอดบ่ส่งกัน
ฟังเสียงเอา
ฟังเสียงเอา
เออ
โดย
นั่งพับงานยืนพับงานอยู่โรงงานก็
จะเบิ่งเฮาจะวิทย์เคสใด
จำบ่ได้สมมุติ
จะบ่ไร
เออมันก็หลายเนาะ
แม่นเนื้อติดตามมานะ
แม่น
กะนี่แล้วให้พี่น้องเลยกะบ่คิดคืออ้ายแล้วว่าแหละเคยเบิ่ง ตอนหันแห้งเนาะแต่บ่อยู่ๆบ่
โดย
แม่น
คิดว่าสิมาเป็นเจ้าของ
โดย
แบบเดียวก็เท่าแม่นี่แล้วเห็นแต่ลูกไปช่วยคนอื่นแล้ววะ
แม่น
แต่บ่คิดว่าลูกจะเอามาให้ตัวเองแล้ววะ
บัดมาเจอเซอร์ไพรส์ตัวเองแล้ว
มาเจอเจ้าของแหละแม่น บ่บ่ออกแล้ววะทั้งพี่ก็ลูกเคยทั้งพี่ก็ลูกแกตู้เย็นมาให้
ให้ ให้อย่างเดียว
ทั้งพี่ลูกเคยมาแจ้งเอานู่นอันนี้มาให้
เออ
มาพร้อมหน้าพร้อมตากระโดด
บัดมื้อนั้นมาลงไป นั่นเบิดได้บัดนี้เนาะ
แม่นมันแน่นอยู่พี่เราวะ
มันเว้าบ่ออกเลย
บ่บ่ออกเราวะ
แม่น
จุกขึ้นมา
ถ้าว่าได้ให้ออกมาเนี่ย
เออ
เขาเว้า
คือโล่งวันนี้เราวะ
แม่น
ได้มาได้เว้าได้ครึ่งหนึ่งแล้วมันจุกขึ้นมาแล้วนะมันเอ๊ะมันนี่
อื ม
มันเว้าบ่ออกเลยน้ำตานี่มันซึมออกมาเลย
เราได้แต่ให้มื้อนั้นแล้ว
แม่น
ตกลงในใจปอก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 แล้วน้ำตา
โดยโดย
บ่ออกข้างนอกก็มาตกข้างในนะ
อืม
ทำให้เฮาแค้น
โดย
เว้าลองๆคือว่าจากที่ว่าบ่แม่น
เอาสันเนาะ
โดย
พี่น้องกันนะสบุญ
โดย
และให้ความสำคัญเท่ากับพี่น้องนะ เท่ากับสายเลือดเดียวกันนะมันก็เว้าบ่ออกนะ
โดย
พี่น้องยังไม่ได้ไปหาคู่มือเลย
โดย
บอกตามตรง
แม่น
เนาะ
พี่น้องเขาก็ฮู้อยู่แล้วว่าเพิ่นพอ
โดย เฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่น
อยู่พอเซาอยู่
ก็เป็นเวียกเป็นงานของเพิ่นเฮาฮู้อยู่แต่ว่าบ่คิดว่าเพิ่นสิเอาใจใส่เฮาขนาดนั้นหั้นน่ะ
แบบที่ไอ้ถ้าว่าเคสใดที่ชุมเฮาได้ลงมือได้ชุบช่อยกะบ่แม่นว่านั่นนะเฮ็ดแบบเต็มที่
แม่นแม่น
โดย
บางทีก็จนลืมกินข้าวกินน้ำก็มีเลย
แม่น อยากให้จบ
โดย
อ้ายนี่หรือว่าอยู่หม่องก็นี่เนาะบางเคสนี่พาไปบางทีว่าขอโทษเป็นไข้เป็นนาวนี่ ไปห้องหมอไป
ไป แบบ
ดี
จนนั้นแล้วแหละ
ไปจนมันจนลืมกินข้าวกินน้ำบางทีแบบ ง่ายพุ่นง่ายพี่จนลืมก็มี
บ่เตียงบริจาคเลือดให้น้องงามบ้าน
แม่นแม่น
นั่นก็น้ำตาตกกันแล้วว่า
แม่น
น้ำตาตกบ่เตียงสละฮอดเลือดตัวเอง เขาก็สละชีวิตให้คนอื่นว่าคนคนนี้นี่บ่ธรรมดาแล้ว
แม่น
โดย เนาะ หรือว่า เป็น FC แต่ก็บ่คิดว่าจะเป็นเจ้าของที่ได้รับความช่วยเหลือ
แม่น ที่ได้รับการช่วยเหลือ
แมนเนาะโดย ไปสัญญาณบาวเตียงเพิ่นยังคุยโทรศัพท์อยู่ยังแบบยังบ่ว่างเวียกเพิ่นยังบ่ได้ลงมาให้พี่น้องเอ้ยทางเฮากะก็ไปอ่านเนาะ
แม่น
กะสิประมาณนี้ก่อนเนาะว่าต้องมีเนาะ
โอ้ย
โดยกะเดี๋ยวถ้าเบิ่งทางเพิ่นมาเฮ็ดต่อไปเด้ออ้ายเด้อสู้ๆเด้อ
โดย
โดยไป
เออ
มาถึงขั้นนี้ก็สู้แล้วสมบูรณ์เลยบ่ท้อ
เนาะ
<laughs> บ่ถอยแล้วเนาะ
แล้ว
โดยไปสัตว์ว่าต้องมี
เลยไปจัดไป
ไปก็เด้อจ้างเด้อ โอ้ยอะสบายดีเด้อเนาะ
โอ้